Container Showcase รีวิว ตู้สำนักงานบ้านน็อกดาวน์แบบ 2 ชั้น พร้อมบันได รุ่นไม่มีห้องน้ำภายใน สวัสดีครับท่านผู้ชม Container Showcase มีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์ คลิปนี้ครับผมพาท่านผู้ชมมารีวิวตู้ประกอบใหม่ ที่เตรียมจัดส่งที่อำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา รายละเอียดของตัวตู้ 2 ชั้นใบนี้ มีรายละเอียดอะไรบ้าง ผมพามาชมกันเลยครับ ตัวตู้เป็นตู้ประกอบใหม่ครับ โครงสร้างเป็นเหล็กมกหนา 3.2 พร้อมหูหิ้วสำหรับยกและเคลื่อนย้าย ตัวผนังและหลังคาอย่างที่ผมแจ้งไปเป็นแผ่นฉนวนสำเร็จรูป Showcase Isowall ซึ่งลักษณะของแผ่นก็คือด้านบนเป็นเหล็ก ด้านล่างเป็นเหล็กแผ่นนะครับ และตรงกลางมีฉนวนกันความร้อน ซึ่งเป็นโพลีสไตรีนโฟมโฟมขาวกันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟเก็บความเย็นได้ ซึ่งเป็นส่วนของผนังและหลังคาของตู้ใบนี้นะครับ ก็คือเป็นหลังคาซ่อนรูปในตัว แล้วก็มีฉนวนนะครับ ให้เรียบร้อยหมดแล้ว รายละเอียดของตัวตู้ด้านหน้าครับ เวลาซ้อนกัน 2 ชั้นตามแบบครับ จะมีประตูนะครับด้านหน้าครับ ด้าน 6 เมตร ก็คือประตูบานเปิด อย่างเช่นตู้ใบล่างนะครับ ใบบนเหมือนกันนะฮะ ประตูบานเปิดขนาด 0.90 คูณ 2.00 เมตรจำนวน 1 ชุด พร้อมลูกบิดของเยล แล้วก็มีตัวบางใบให้ครับ แล้วก็ stop door ให้เรียบร้อย ตัวหน้าต่างครับเป็นบานเลื่อนสลับนะครับ ทั้งชั้นบนและชั้นล่าง ขนาด 1 เมตรคูณ 1 เมตรจำนวน 2 ชุดพร้อมกันสาดเหมือนกันครับ เวลาตู้ซ้อนกันนะครับ ตัวนี้ก็จะมีหูล็อกให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ด้านซ้ายมือของตัวตู้จะเป็นด้าน 3 เมตร ซึ่งมีการเดินท่อแอร์และจะมี power plug สำหรับต่อไฟเข้า แบบกันน้ำพร้อมสาย ground และแท่ง ground ให้เรียบร้อย ตัวนี้คือ power plug ครับ แล้วไล่ลงมาเป็นแท่ง ground ครับ ก็ลักษณะการซ้อน 2 ชั้นจะเป็นแบบนี้ครับ ด้านหลังครับจะมีการติดตั้งเครื่องปรับอากาศเซ็นทรัลแอร์อินเวอร์เตอร์ใหม่มกเบอร์ 5 ขนาด 13,000 BTU ครับ อันนี้คือห้อยติดตั้งด้านหลังแล้วก็ทำขาแขวนให้เรียบร้อยแล้ว ทั้ง 2 ชั้นเหมือนกันครับ ด้านหลังด้าน 6 เมตรครับ จะเป็นตำแหน่งของพัดลมดูดอากาศฮาตาริ 8 นิ้ว ทั้งชั้นบนและชั้นล่างเหมือนกันครับ ตัวนี้คือบันไดครับ บันไดเป็นเหล็กแผ่นเพลทนะครับพับพร้อมตะแกรงเหล็กฉีกนะครับสำหรับราวกันตกเดี๋ยวผมพาดูอีกทีครับตัวนี้ อันนี้คือด้านหน้านะครับ ก็จะเว้นรูปแบบนี้เพราะว่าบันไดขึ้นด้านข้างครับ จะมีรุ่นที่เป็นบันไดขึ้นด้านหน้าก็มีครับ ในคลิปที่ผ่านมาก็จะมีท่านผู้ชมสามารถลองเข้าไปดูตรงนั้นได้ มาดูรายละเอียดภายในครับ ภายในครับเดินเข้ามาก็จะพบกับตำแหน่งของสวิตช์ปิดเปิด Panasonic ปลั๊กคู่กาว Panasonic แล้วก็รีโมทเครื่องปรับอากาศ แล้วก็ไล่ออกมาเป็นตำแหน่งของพัดลมดูดอากาศฮาตาริ 8 นิ้ว หลอดไฟเป็น LED ของฟิลิปจำนวน 4 หลอด และมีการติดตั้งเครื่องปรับอากาศครับ อินเวอร์เตอร์เซ็นทรัลแอร์ตู้ควบคุมครับ ต่อจาก power plug เมื่อสักครู่เข้ามาที่ตู้ควบคุมของเลเซอร์ Main Circuit 63 Circuit 32 20 และ 16 ใต้ตู้ควบคุมจะมีปลั๊กคู่กาวอีก 1 ชุด หน้าต่างครับเป็นบานเลื่อนสลับ ขนาด 1 เมตรคูณ 1 เมตรครับ พร้อมตัวล็อกให้เรียบร้อยนะครับนี่ล็อกตรงกลางครับ พื้นครับเป็นโครงสร้างเหล็กเสร็จจะปูทับด้วยสมาร์ทบอร์ดหนา 16 มิลและปูทับด้วยกระเบื้องยางลายไม้หนา 2 มิลพร้อมคิ้วบัวยางรอบตู้ให้เรียบร้อยแล้วครับ นี่คือภายในของตัวตู้ชั้นล่าง ชั้นบนก็จะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกครั้งหนึ่ง ประตูนี้ลูกค้าสั่งเป็นแบบเปิดเข้าภายในครับ นี่คือตำแหน่งประตูหน้าต่างนะครับของตู้ชั้นล่าง ส่วนบันไดครับก็จะมีเสาตั้งขึ้น 3 ต้นนะครับ เพื่อรองรับตัว terrace ด้านบนนะครับ บันไดตัว handrail ครับก็จะถูกพับด้วยตัวเหล็กตะแกรงฉีก XS 32 แล้วก็ทาสีกันสนิมแล้วก็พ่นทับด้วยสีดำอีกที บันไดครับเป็นเหล็กแผ่นเพจกันลื่นตาไก่นะครับ พับนะครับ ก็ช่วงยาวนี่สามารถเดินได้เต็มส้นเท้านะครับ อันนี้รางขึ้นมาครับ แข็งแรงครับตัวนี้พับแล้วก็สามารถขันน็อตล็อกได้เป็นชุดถอดประกอบได้ครับ นี่คือส่วนของด้านบนครับที่เป็นบันได handrail ราวกันตกอะไรมีให้ครบหมดแล้ว พื้นก็เป็นเหมือนกันครับ เป็นพื้นตาไก่กันลื่น ชั้นบนครับ ลักษณะของตัวตู้เหมือนกันครับ เปิดไฟฮะสวิตช์ไฟพัดลมดูดอากาศ เครื่องปรับอากาศตู้ควบคุมจะเหมือนตู้ชั้นล่างครับ เหมือนกันทั้งหมดครับ หน้าต่างบานเลื่อนสลับประตูแบบเปิดผลักเข้าครับ ตัวนี้ นี่คือตำแหน่งภายในของตัวตู้ชั้นบนครับ ชั้นบนชั้นล่างเหมือนกันครับ สเปคเหมือนกันนะฮะนี่คือบันไดครับ ก็เหมาะสำหรับเป็นออฟฟิศนะครับ บ้านน็อกดาวน์นะครับ ที่ต้องการใช้พื้นที่นะครับ2ชั้นนะครับ6x6 ไม่พอ 3x12 ไม่พอ ก็สามารถใช้ตู้ตัวนี้ได้ครับ คือตัวบันไดครับของตัวตู้ เดี๋ยวผมแพนพาดูบันไดภายนอกอีกครั้งครับตู้ใบนี้สามารถสั่งผลิตได้ครับ สั่งเลือกสีได้ ตำแหน่งประตูหน้าต่างสามารถย้ายได้ ตำแหน่งบันไดสามารถไว้ด้านหน้าได้นะครับ หากท่านลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายขายที่เบอร์ 0899995345 หรือที่ Line Official มีแอดนำหน้านะครับ Container Showcase ข้อมูลเพิ่มเติมในหน้าแรกของ www.containershowcase.com ยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ตู้ประกอบใหม่ 2 ชั้นแบบออฟฟิศบ้านสำนักงาน พร้อมบันไดสำเร็จรูป พร้อมติดตั้ง ฟรีค่าขนส่งกรุงเทพและปริมณฑลสวัสดีครับ ขอบคุณครับ